เตือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงและไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลและสถานที่จริงหรือเหตุการณ์จริงแต่อย่างใดเพราะว่ามันเป็นแค่การ์ตูนไม่มีใครบาดเจ็บจริงหรือตายจริงทั้งนั้นสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมชินโซมารุจะมาสปอยอนิเมะแนวแปลกเรื่อง Alien from the Darkness หรือคนต่างด้าวจากความมืดอนิเมะเรื่องนี้ได้รับอิทธิพลมาจากหนังเรื่องเอเลี่ยนมาเต็มๆเนื้อเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ยานอวกาศของกลุ่มตัวเอกกำลังจะบินกลับโลกหลังจากเสร็จภารกิจแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือส่งมาจากยานขนส่งสินค้าลำหนึ่งแต่พอวิทยุไปหาก็ไม่มีใครตอบอะไรกลับมาเลยยานของกลุ่มตัวเอกก็เลยจะบินเข้าไปดู และเมื่อพวกกลุ่มตัวเอกได้มาถึงยานที่ขอความช่วยเหลือพวกเขาก็พบว่าลูกเรือทุกคนบนยานลำนี้ตายห่ากันหมดแล้ว ร่างของพวกผู้ชายจะแห้งตายเหมือนเป็นมัมมี่ส่วนร่างของผู้หญิงก็จะมีแผลผุพองแล้วก็เหมือนจะมีเมือกเขียวๆมาเคลือบเอาไว้และหลังจากที่สำรวจยานลำนี้จนทั่วฮิคารินางเอกของเราก็ได้มาพบกับร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่ในมือได้กำแคปซูลแปลกๆเอาไว้และก่อนที่พวกเธอจะกลับมาที่ยานของตัวเองสมาชิกคนหนึ่งในทีมก็ได้พบว่าบนยานลำนี้ยังมีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งหลงเหลืออยู่ที่ส่วนท้ายของยานอวกาศลำนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในแคปซูลยังชีพอยู่ที่แคปซูลยังชีพมีชื่อเขียนเอาไว้ว่าแฟร์พวกกลุ่มนางเอกก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะชื่อว่าแฟร์จากนั้นพวกกลุ่มนางเอกก็ได้พาผู้หญิงคนนี้กลับมาที่ยานของตัวเองแต่พอแฟร์ฟื้นขึ้นมาเธอกลับมีอาการความจำเสื่อมเธอสูญเสียความทรงจำระยะสั้นไปพวกนางเอกก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนยานที่ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมากันแน่และในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ฮิคาริก็ได้เอาแคปซูลแปลกๆที่เธอเจอมาให้กับกัปตันดูแล้วกัปตันก็ได้บอกว่าสิ่งที่อยู่ในแคปซูลอันนี้คือเมโทเกียสุดยอดอาวุธทำลายล้างระดับชีวภาพที่เป็นอาวุธต้องห้ามและไม่น่าจะมีหลงเหลืออยู่บนโลกนี้อีกแล้วฮิคาริก็เลยสงสัยว่าหรือว่าคนบนยานจะเสียชีวิตด้วยอาวุธตัวนี้แต่รองกัปตันก็ได้บอกว่าไม่ใช่เอฟเฟกต์ของเมโทเกียมันแตกต่างจากอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนบนยานขนส่งมากจากนั้นรองกัปตันฮิลดาก็ได้เอาเมโทเกียไปเก็บไว้ในตู้เย็นเล็กๆ แล้วก็เพื่อเป็นการกันไว้ก่อน กัปตันซาร่าก็ได้มีคำสั่งให้ลูกเรือทุกคน ไปช่วยกันระเบิดยานขนส่งทิ้งซะ ก่อนที่จะเดินทางกลับโลกกัน ซึ่งก่อนที่จะไปวางระเบิดที่ยานขนส่ง แอนนี่ลูกเรือผมสั้นคนหนึ่ง ก็ได้แวะไปหาแฟร์เผื่อว่าแฟร์จะจำอะไรได้ขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็กลับกลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วแฟร์นี่แหละตัวดี แฟร์ได้ยื่นหนวดของเธอออกมา โจมตีใส่แอนนี่อย่างสยดสยอง จนเซบาสเตียน สัตว์เลี้ยงของฮิคาริที่แอบดูอยู่ ถึงกับตกใจจนหน้าเปลี่ยนสี แต่หลังจากนั้นแอนนี่ก็ยังกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่เหมือนว่าเธอจะใจลอยๆหน่อย แต่แล้วเธอก็ไปตายห่าอย่างสยดสยอง ในระหว่างที่เธอกำลังติดตั้งระเบิดที่ยานขนส่งสินค้า ซึ่งร่างของเธอก็มีแผลผุพอง แล้วก็มีเมือกเขียวๆคลุมอยู่รอบๆ เหมือนกับแบบที่เกิดขึ้นกับลูกเรือของยานขนส่งสินค้าเป๊ะๆ และพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ กัปตันก็ได้สั่งให้ลูกเรือทุกคน ชั่งหัวแอนนี่ให้ทิ้งร่างของแอนนี่ซะแล้วรีบกลับมาที่ยาน และหลังจากที่ตรวจแล้วว่าร่างกายของทุกคนไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไร ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติ ซึ่งก่อนหน้านี้ฮิคาริไปได้แผ่นดิสข้อมูลบางอย่างของยานขนส่งสินค้ามา แต่เนื่องจากว่ามันเข้ารหัสเอาไว้ เธอก็เลยเปิดดูไม่ได้ และในระหว่างที่เธอกำลังพยายามถอดรหัส รองกัปตันฮิลดาก็ได้มาถามหาแฟร์ที่ได้หายตัวไปจากห้องพยาบาล แล้วก็ได้เผลอเปิดประตูทิ้งเอาไว้ จนทำให้ไอน์สไตน์อีเห็นที่มีสีเหมือนหมีแพนด้า สัตว์เลี้ยงของฮิคาริวิ่งหนีออกจากห้องนี้ไป ฮิคาริก็เลยต้องเสียเวลาไปตามหามัน
いけない、アインシュタイン、アインシュタイン、どこにいるの？アインシュタイン、アインシュタイン、出ておいで。アインシュタイン、あ。
แล้วฮิคาริก็ได้เจอกับไอน์สไตน์พร้อมกับกระเป๋าที่บรรจุอาวุธชีวภาพเมโทเกียเอาไว้มากมาย และยังไม่ทันที่ฮิคาริจะหายตกใจ แฟร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับทำตาเรืองแสง แล้วก็เปล่งแสงสีเขียวอ่อนๆ พร้อมกับยื่นมือเข้ามาหา แต่ไอน์สไตน์ก็ได้ขู่จนแฟร์ตกใจแล้วก็รีบวิ่งหนีไป
あら。
จากนั้นแฟร์ก็ได้หันไปเล่นงานสาวผมสั้นที่ชื่อว่าคีธแทนโดยการเอาหนวดที่หลังของเธอเข้าไปยัดปาก แล้วก็เหมือนกับตอนแอนนี่หลังจากโดนหนวดยัดปากคีธก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ก็เหมือนจะใจลอยๆหน่อยแต่แล้วในระหว่างทานอาหารเย็นคีธก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา
キス、気分。
แต่พออาละวาดไปสักพักคีธก็อ้วกพุ่งแล้วก็สลบไปกัปตันก็เลยพาคีธไปที่ห้องพยาบาลแต่สักพักคีธก็รู้สึกตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาอาละวาดอีกครั้ง ซึ่งอยู่ๆคีธก็มีแรงเยอะขึ้นมาผิดปกติคีธได้ฉีกเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เข้ามาบีบคอกัปตันกัปตันก็เลยจำเป็นต้องยิงคีธเพื่อป้องกันตัว แต่ก็ยังไม่ทันที่กัปตันจะปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคีธกันแน่ไฟก็ได้ดับลงแล้วแฟลร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมา จากนั้นแฟลร์ก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นปีศาจแล้วก็ใช้หนวดของเธอเข้าโจมตีกัปตันกับรองกัปตัน
化け物。
ซึ่งก็พอดีกับที่ตอนนี้ฮิคาริได้ถอดรหัสของแผ่นดิสเสร็จพอดี และฮิคาริก็ได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับยานขนส่งสินค้า มันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับยานของเธอตอนนี้เป๊ะๆเลย ก่อนหน้านี้ยานขนส่งสินค้าได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือมาจากยานลำหนึ่ง และเมื่อยานขนส่งสินค้าเข้าไปช่วยเหลือ กัปตันของยานขนส่งสินค้าก็พบว่ายานที่ขอความช่วยเหลือมานั้น ลูกเรือทุกคนได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว มีคนรอดชีวิตอยู่เพียงแค่คนเดียว และเมื่อกัปตันรับผู้รอดชีวิตคนนั้นขึ้นมาที่ยาน ผู้รอดชีวิตคนนั้นก็ได้จู่โจมลูกเรือทุกคนบนยานขนส่งสินค้า เหมือนว่าผู้รอดชีวิตคนนั้นจะโดนปรสิตต่างดาวเข้าสิง มันจะสูบพลังชีวิตของผู้ชายเป็นอาหาร แล้วก็จะฝังตัวอ่อนของมันเข้าไปในร่างกายของผู้หญิง แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเข้ากับตัวอ่อนของมันไม่ได้ แล้วก็ต้องตายไปอย่างทุกข์ทรมาน ซึ่งผู้รอดชีวิตคนนั้นก็น่าจะคือแฟลร์และตอนนี้แฟลร์ก็กำลังทำเรื่องแบบเดิมบนยานลำนี้ แล้วพอได้รู้ความจริงฮิคาริก็จะไปเตือนทุกคนเรื่องของแฟร์ฮิคาริได้วิ่งจนมาเจอกับยูริ และยูริก็ได้บอกว่าเมื่อกี้เธอได้เห็นปีศาจตัวหนึ่งกำลังทำร้ายกัปตันกับรองกัปตันอยู่ ทั้งคู่ก็เลยชวนกันไปเอาอาวุธ เพื่อที่จะไปจัดการกับปีศาจตัวนั้น หรือก็คือแฟลร์นั่นเอง
よし。そっちは？いいわよ。
แต่พอมาถึงปีศาจตัวนั้นก็ได้หายไปแล้ว เหลือแต่เพียงรองกัปตันฮิลดาที่กำลังหัวเราะอย่างไร้สติ แล้วก็ได้ยิงปืนมั่วซั่วไปทั่วห้อง รองกัปตันยิงปืนมั่วซั่วจนลูกกระสุนไปโดนกระจกหน้าต่างของยานอวกาศแตก จนตัวรองกัปตันฮิลดาถูกดูดออกไปนอกยานอวกาศ ทั้งที่ยังหัวเราะอยู่ แต่หลังจากนั้นระบบรักษาความปลอดภัยของยานอวกาศก็ได้เลื่อนประตูอัตโนมัติมาปิดหน้าต่างเอาไว้ฮิคาริกับยูริก็เลยรอดตายจากการถูกดูดมาได้ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปตามล่าแฟลร์กันต่อ จนได้มาเจอกับกัปตันซาร่า
サラ、その顔。
ที่มีแผลผุพองที่ใบหน้าแล้วก็ได้สิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาของพวกเธอ และที่ด้านหลังของกัปตันก็มีปีศาจแฟลร์ยืนอยู่ ทั้งคู่ก็เลยได้จัดหนักรัวกระสุนใส่แฟลร์ไม่ยั้งแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ ทั้งคู่ก็เลยต้องวิ่งหนี ซึ่งเนื่องจากว่าอาวุธธรรมดาทำอะไรแฟลร์ไม่ได้ ฮิคาริก็เลยจะลองไปเอาอาวุธชีวภาพมหาปลัยเมโทเกียมายิงใส่แฟลร์ดู ฮิคาริได้วิ่งไปที่กระเป๋าเก็บเมโทเกียที่เธอได้เจอตอนก่อนหน้านี้ แล้วเธอก็ได้เจอกับลินโด ลูกเรืออีกคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตอยู่กำลังเก็บมันขึ้นมา ซึ่งก็ปรากฏว่าลินโดนี่แหละ ที่เป็นคนแอบเอาเมโทเกียมาจากยานขนส่งสินค้า เพราะเธอกะจะเอามันไปขายในตลาดมืด และลินโดก็เข้าใจผิดว่าทั้งสองคนจะมาแย่งส่วนแบ่งของเธอ ลินโดก็เลยเอาปืนขู่ให้ทั้งสองคนทิ้งอาวุธ ซึ่งโดยปกติแล้วฝั่งที่มีอาวุธสองคน ก็น่าจะมีอำนาจในการกดดันมากกว่า ฝั่งที่มีอาวุธคนเดียว แต่ยังไงการ์ตูนเรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่แล้ว ฮิคาริกับยูริก็เลยเป็นฝ่ายที่ยอมทิ้งอาวุธ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเธออยากจะใช้ไม้อ่อน เพราะว่าหลังจากนั้นฮิคาริกับยูริก็ได้พยายามจะบอกลินโดเรื่องของแฟลร์แต่ลินโดก็ไม่เชื่อ แต่แล้วในทันใดนั้น แฟลร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาข้างหลังของลินโด
お前たち、妙なこと企んでんじゃないだろうな。変なことしたら。え、化け物？
แฟลร์ได้เข้าจู่โจมทั้ง3คน แต่ก็มีแต่ฮิคาริเท่านั้นที่หนีรอดไปได้
やめろ、フレイヤ。くそ。ダメだ、全然効かない。お姉さん、足が。
ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ฮิคาริจะไม่สามารถไปเอาเมโทเกียที่อยู่ในกระเป๋ามาได้แล้ว แต่ที่ยานลำนี้ก็ยังมีแคปซูลเมโทเกียอีกอันหนึ่ง ที่รองกัปตันได้ใส่เอาไว้ในตู้เย็น ฮิคาริก็เลยจะรีบวิ่งไปเอา แล้วเมื่อฮิคาริได้มันมา เธอก็จะเอามันมายิงใส่แฟลร์ แต่เธอก็ถูกหนวดของมันเล่นงานจนเป็นฝ่ายเสียท่า แล้วก็ถูกมันเอาหนวดยัดปาก เพื่อที่จะฝังตัวอ่อนเข้าไปในร่างกายของเธอ
そう、もう一歩おいで。もうすぐだよ。
แต่ก็โชคดีที่ไอน์สไตน์ได้มาช่วยฮิคาริเอาไว้ทันด้วยการกัดเข้าไปที่หนวดของแฟลร์จนมันร้องเสียงหลง แล้วก็ปล่อยตัวฮิคาริออกมา ฮิคาริก็เลยได้มีโอกาสที่จะยิงเมโทเกียใส่แฟลร์ ซึ่งหลังจากที่แฟร์โดนเมโทเกียยิงใส่ มันก็อ้วกพุ่งแล้วก็แน่นิ่งไป จากนั้นฮิคาริก็ได้เปิดช่องลม เพื่อให้แฟร์ถูกดูดออกไปนอกอวกาศ
お姉さん、ごめんね。
ตอนนี้ฮิคาริสามารถจัดการกับแฟลร์ได้แล้ว แต่เธอก็ยังมานั่งร้องไห้ เพราะเธอเสียใจที่เพื่อนๆทุกคนต้องมาตายกันหมด แต่แล้วในระหว่างที่เธอกำลังขับยานกลับโลก ยูริก็ได้ปรากฏตัวออกมา ฮิคาริก็เลยดีใจมาก ที่อย่างน้อยๆ ก็ยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยังรอดตาย
無事だったの。よかった。お姉さん。
หรือเปล่านะ